คนสมัยก่อนก็รัตตาปลา ประพฤติปฏิบัติน่าเลื่อมใสครับ ซึ่งฉันก็นั่งคิดว่าทำปลือ เราทำต้นไร่หัวปลา พอตานลงมือยกธง แดงคนเดินตามหลังเป็นแถว จากก้องตีดินแยงกัน ตีนนในคอดแยงข้าวดินแดง แยงข้าวดินแดง ถึงบางคนกับปลามาดเหมือนกันว่า โซ่ก็ทำไม่ได้โซ่ก็ทำไม่ได้ เหลือตันไปทำได้เปลือ แต่ลงที่สุดเราทำได้ เพราะรู้ตัวเองว่าเราทำได้ รู้ตัวเองเราทำได้
คือจริงๆแล้วต้นไทรนี่คนที่จุดประกายหรือให้กำเนิดจริงๆนะครับ คือฐานเหล็กถ้าฐานเหล็กไม่ลืมนะครับยังไม่ได้เกิดนุ่นนี้ครับ